วัดหลวงปู่
วันนั้นท่านบอกบอกว่า
มหาศิลานะคะ
ใครอยากรวยให้ปักธูปแล้วขอพรตรงนั้น
แกนะ <coughs> แกนะ
ผมก็ถือขันน้ำมนต์อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่กี่เปิดให้ดูที่ลองหาซิ
มีช่องเด็กไปติดตาม
ขันน้ำมนต์ซึ่งหาอยู่บริเวณนั้นแหละวันนั้นนะถ้าเดินทางไปที่เนินเสาเอตรงเนี้ย
จ๊ะเอ๋ Jaae ยูทูบ
ลองหาดูที่พี่มีไหม
พอต้องลง มันต้องถ่ายอะไร
โอเคครับโอ้โหครับผมสาธุ
ที่เห็นคนไทยหมอลำ
รูปภาพอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะที่ค่อยๆหาพระอาจารย์ต้อม
ยโส มื้อนั้น เอาไปขายของบ่
เดินพรมน้ำมนต์ไปท่านก็บ่น
ยกแมคโครอะ ขายแถวพนักงาน
พึมพำพึมพำไปท่านพูดนะแต่ผมฟังไม่รู้ว่าท่านพูดอะไร
เด็กน้อยมาจากวัดพระธาตุ สิโลโก้ล่ะ มันมาซื้อ
ท่านเดินไปท่านพรมบริเวณรอบๆเนื้อที่สี่ไร่ตรงนี้
ขนมกับเขาแล้ว ไปซื้ออั่นไก่กับยายโสร้านนาดา
นะ แล้วพรมน้ำมนต์เสร็จปุ๊บท่านบอกว่า
บัดนี้ซื้อของยายโสแล้วมันมาซื้อเป็น
เอาใครอยากรวยปักธูปเก้าดอกผมก็รีบวิ่งไปเอาธูปกับเพื่อนเราก็มาจุดแล้วก็ปัก
ซื้อแล้วมันไปรถมันเอาใบแบงค์หมื่นคือแบงค์หยังมาให้ยายโส อ้าวข้อยให้เจ้า
นะ
เอาว่าเอ้าคือบ่ให้พี่หมดแล้วพี่
ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเหตุบังเอิญอะไรแล้วผมก็ยังไม่รู้เลย
ยายโสไปซื้อเลขถูกเลข อืม
แต่
อืม
แต่สองรอบที่ผ่านมาผมบอกได้เลยว่า
บอกอ้วนๆสองคน
ผมไม่พลาดจริงๆนั้นเทวดามีจริงนะไม่พลาดเหมือนอาจารย์ต้อมบอกเป๊ะเลย
แม่นบ่ ข้อยอยากไปอยู่เดะแต่ข้อยบ่ได้ไปค่ะ
นะนี่ยังไม่มีเวลาไปขึ้นเงินเลยอันนี้ผมสนับสนุนรัฐบาล
อยู่ดีดีมันก็เอามาให้ข้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย
เจ้าได้บ่บ่เอามาแบ่งข้อยซะคนละครึ่งอุ๊ย
เนี่ยพระอาจารย์ต้อมเนี่ยพี่กุ้งนะผมนั่งอยู่ข้างๆนะครับ นะ ลีลีไปตรงที่ท่านเดินพรมไป พี่กีดลองลีไปตรงที่ท่านกำลังเดินรอบๆนะ เนี่ยเห็นไหมท่านเดินไปท่านก็พรมไปท่านก็ พึมพำเนี่ยนี่ตรงนี้มันลึกสี่เมตรนะพี่นะสังเกตเห็นไหมข้างล่างเนี่ยลึกสี่เมตรนะ นี่มันเป็นเนินอยู่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยตรง มองลงไปข้างล่างเนี่ยลึกสี่เมตรเลยทีเดียว เนี่ยพระอาจารย์ต้อมท่านมาเองเลยนะ
เขาเจ้าหมอลำนี่เขาเจ้ามาเป็น
เนี่ยท่านโยน นั่นลงไปแล้วท่านก็จะกรวดน้ำให้
มาทำบุญ หรือใส่เป็นชุดมา
เทวดาที่อยู่ในภพภูมินี้แต่แปลกมากว่าดินตรงเนี้ย มีคนเคยใส่ถุงพลาสติกเพื่อจะไปให้แม่ปลูกผักปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เอาไปห้อยไว้ข้างบ้านห้าทุ่มต้องชวนแม่เนี่ยเอาดินมาเทคืน เป็นแบบนี้ทุกคนแม้กระทั่ง
บ่
อดีตท่านนายกเทศบาลตำบลเชียงเยียวท่านนายกแดง
อยู่ไสนี่ พระธาตุหมื่นหินเหรอ
เอาไปนี่ต้องเอามาคืนตอนตีหนึ่งนะ ไม่ใช่ธรรมดา
ข้างหลังนี่บ่
นะผมไม่เชื่อว่าดินตรงนี้ไม่ธรรมดาจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
ที่เราไปก็เป็นทุ่งนาบ่แม่น
นะครับ นี่พระอาจารย์ต้อมวัดสแบงนะครับท่านมาเองด้วย นะ ยังมีเจ้าหน้าที่กันมาเยอะกว่านั้นสี่สิบ สี่สิบห้าสิบท่านนะครับนะ หลังจากท่านเทน้ำเสร็จปุ๊บท่านบอกว่า
ต้องไปถามเบิ่งว่าบูชามาเท่าใดไก่จิกที่เจ้าของได้นะ
ใครอยากรวยไปจุดธูปตรงเนี้ยผมวิ่งเลย ผมวิ่งเอาธูปก่อนใครเลย
แต่ของลูกมันมีสีเขียวนำแม่นบ่
แต่มันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญนั่นแหละนะสองสามรอบที่ผ่านมารัฐบาลให้ตรงกับผมเป๊ะเลย
บ่
นะมันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้ นะครับนะถ้าใครอยากจะบังเอิญก็ลองไปจุดธูปขอดู <laughs> การขอบางคนบอก การขอหรือการวิงวอนเนี่ย มันไม่มีผลอะไรเลยแต่สำหรับผมผมเชื่อว่าการขอมีผลล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเราขอเงินแม่นี่แหละขอวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องได้เลย ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้งมงายเนาะเราเป็นชาวพุทธแต่เราจะไม่งมงาย
ไหนข้างหลัง
สามสิ่งที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า
ก้นมัน
เชื่อถือได้มีอยู่สามสิ่งหนึ่งตามองเห็นสองหูได้ยินสาม
เก้าแปด
ร่างกายสัมผัสได้
บ่
แต่สามรอบที่ผ่านมา
เออนั่น
ผมเหมือนร่างกายสัมผัสได้ นะใครอยากจะวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องเด้อ
อืม เจ็ด เก้าแปด
ขอให้บุญที่พี่น้องได้ร่วมกับองค์หลวงปู่วันนี้ส่งผลให้พี่น้องมีหนี้ขอให้หมดหนี้ทุกๆท่านทุกๆคนเด้อ
สา
นะ
ธุ
ร่ำรวยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยอีก
ให้ร่ำรวยหรอก สาธุ
นะถ้าหากว่าในอดีตชาติเราเคยเกิดเป็นเศรษฐีร้อยล้านเคยเกิดเป็นมหาเศรษฐีพันล้านก็ขอจงเปิดประตูทรัพย์นะขอให้มาอุดหนุนจุนเจือในภพนี้ชาตินี้ นะขอให้ชาตินี้เราหมดหนี้หมดสินขอให้ร่ำรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนด้วยเถิด สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ยังเหลือไหมหมดหรือยัง เหลืออยู่นิดหน่อยนะเหลืออยู่นิดหน่อยเผื่อจะเอาไป ฝากเป็นของขวัญไปฝากเป็น ที่ระลึกในงานปีใหม่ในช่วงปีใหม่อยากจะเอาไปให้ เพื่อนร่วมงานอยากจะไปให้พี่น้องเป็นกำลังใจว่าเนี่ยเป็นปีไก่ที่ องค์หลวงปู่ศิลาท่านมีดำริให้ให้ทำขึ้นมาเป็นที่ระลึกนะครับนะ ครับวันนี้ก็มีนะครับ ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
อืม
ขออนุญาตอ่านรายชื่อท่านนิดหนึ่งก็แล้วกันอยู่ตรงไหนครับคุณมือหน่อย
ยังเหลืออยู่เด้อล่ะเจ้าของ
นะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีคณะของท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์นะครับ
อ๋อกำลังจะปลุกเสกอีกแล้วบ่ อันนั้นเหรียญแม่นบ่นะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรักษาการแทนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
นั่นเหรอ อ๋อจะทำพิธี
ท่านรุชากรนะครับมาศอะไรเนี่ยพี่ ชมาดลนะครับอ่านผิดขออภัยเด้อท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ท่านอานนท์นะครับจันสุขคลังจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านกำพล ศรีกานะครับ โยธา และและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ท่าน พงพิษ นะครับ ฤทธิ์แสงนะครับอดีตคลังนะครับเขตสามนะครับวันนี้ก็ได้เดินทางมานั่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะครับเป็น ท่านรองผู้ว่าพร้อมคณะนะครับรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
มาถึง หลวงปู่ลงอยู่อยู่เนาะ
แล้วก็วันนี้ก็ได้กราบบารมีขององค์หลวงปู่หนูด้วยนะหลวงปู่หนูสุวรรณโน นะครับสาธุดังๆด้วยครับ
สาธุ
ผมเพิ่งผมเพิ่งมองไปเห็นท่านนะตอนแรกผมนึกว่าหลวงปู่ศิลามานั่งคู่กับท่าน นะ หลวงปู่หนูนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นสหธรรมิกกับองค์หลวงปู่ศิลา เป็น พระเกจิที่เรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่งนะครับแล้วก็ วันนี้ได้กราบหลายบารมีเลยทีเดียวนะ นะ ตอนแรกพระอาจารย์สุริยันก็จะมานี่แหละแต่ว่าเนื่องจากมีงานที่มหาสารคาม จะไปงานด้วยกันกับหลวงปู่แล้วก็จะเลยไปที่วัดป่าวังน้ำเย็นด้วยกันวันนี้ นะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับคุณนสวันเพ็ญทองนาคนะครับพร้อมครอบครัวร่วมถวายปัจจัยหลวงปู่ศิลาเพื่อสร้างมหาเจดีย์ในครั้งนี้หนึ่งหมื่นบาทสาธุดังๆเอาบุ
สาธุ
ญ ใครสาธุดังขอให้หมดนี้ ใครสาธุดังขอให้เป็นเศรษฐี สาธุเสียงข้าพเจ้าน่าจะดังกว่าทุกคนอยู่แล้วหลวงปู่
สาธุ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ